เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับ กับเจ้าตัวนี้ Suzuki Swift นะครับผม 94 แรงม้าเป็นยังไงจาก0ถึง100 เพื่อนๆช่วยกันนับด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ไป 40 50 โอ้โห 60 70
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime?
สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หวังจากเซียนรถ Channel นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมเนี่ยวันนี้มีรถสวยๆมาแนะนำนะครับ ให้ชมกันก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Suzuki Swift นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,200 cc นะครับ ปี 2015 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นตัว 1.2 GA นะครับ ก็ให้กำลังแรงม้าเนี่ย94 แรงม้าเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ในตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ว่าจี๊ดจ๊าดสะใจแน่นอนนะครับ กับน้ำหนักตัวเขาเนี่ยแล้วก็รูปร่างเขาเนี่ยแรงบิดเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ราคาเนี่ยเบาๆเลยผ่อนเดือนหนึ่ง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ น่าสนใจขึ้นมาทีเดียวใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ภายนอกภายในแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาแจ้งราคาพร้อมยอดผ่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมภายนอกกันนะครับ ภายนอกเนี่ยก็ไฟหน้านะครับ นี่โคมใหญ่เลยนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยก็เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ใสๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ ตัวนี้แล้วก็จะเป็น กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปอย่างนี้นะฮะสวยดูสปอร์ตเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ รถคันนี้เป็นสีดำดำครับเลยนะครับ ตัวนี้มีสัญลักษณ์ VVT นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวที่แก้มนะครับ อันนี้เนี่ยให้มาเนี่ยเป็นล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับ รัดด้วยยางบริสโตนนะนี่ สวยๆเลยกระจกมองข้างบานใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็มีคิ้วกันสาดประตูมาด้วยนะครับ มือเปิดเป็นสีดำนะครับผมนี่ สวยสดงดงามเลยนะครับ ตัวนี้เครื่อง 1,200 ซีซีดูรูปโฉมด้านหลังเขานะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ2จุดนะครับ ตัวนี้ นี่ มี เสานะฮะเสาวิทยุอยู่ด้านบน แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมด้วยที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ตัวนี้ นี่ สวยๆเลยนะครับ ไมล์ 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ไปดูภายในกัน ภายในนะครับเปิดออกมาป้าบนะครับด้านข้างนี่เป็นผ้านะครับเป็นผ้าอันนี้เป็นพลาสติกนะครับก็แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับ อันนี้ก็มี tweeter นะครับ ก็ช่องใส่ของก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นกระจก ขึ้นลงออโต้ด้านคนขับนะครับล็อกปลดล็อกแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ไล่มานี่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัย ก็มีแอร์แบ็ก1ลูกนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้กุญแจบิดสตาร์ทแต่กุญแจเป็นรีโมทนะฮะ เบาะด้านเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะผ้านะครับพร้อมด้วยปรับสูงต่ำได้นะก็ผมเนี่ย สูง180ก็สามารถ นั่งสบายๆเลยนะครับ มาด้านในนะครับเดี๋ยวบิดกุญแจให้ดู มาด้านในปึ๊บ นี่ ไมล์ 81,000 นะครับตัวนี้ไมล์แท้มองเห็นไหม ไมล์ 81,000 นี่มีจอพร้อมกล้องถอยมาให้แล้วนะครับแอร์เป็นแบบลูกบิดนะครับ ช่องใส่แก้ววางของนี่มีรีโมทด้วยนะฮะ นี่ช่อง 12 โวลต์นะครับแล้วก็ช่องวางของได้ตรงนี้เป็นสีเงินนะฮะแอร์แบ็กอีกลูกหนึ่ง พร้อมด้วย book service ครบนะครับอันนี้เสียบ USB ได้นะฮะ ภายในเป็นสีดำ สีดำสวยเลยนะครับ เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นสีเบจนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะนี่เกียร์ธรรมดา manual นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับ ขับมันแน่นอนเลยนี่แล้วก็ตรงนี้ก็วางแก้วได้อีกใบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่แคบนะฮะเพราะว่าช่วงนั่งเนี่ยสบายๆเลยนะครับ สำหรับคนตัวใหญ่ก็ช่วงนั่งก็สบายๆนะฮะ มาดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังนี่ก็ ในช่วงของการวางเท้าเนี่ยก็ถือว่าโอเคไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับเบาะสามารถพับได้นะครับ 60-40 นี่ เบาะพับได้ 60-40 ก็เอาวางของได้นะครับปรับราบได้ ด้านหลังนี่ประตูก็เหมือนกันนะฮะตรงนี้เป็นผ้าแล้วก็เป็น พลาสติกหมดนะครับผม ด้านหลังเนี่ยมือเปิดด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะตัวนี้เปิดด้านหลัง ก็ช่องวางของค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะฮะช่องวางของของเขา ลึกใช้ได้นะฮะนี่ อุปกรณ์ครบนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ถ้าเกิดเราจะปรับ ก็ดึงตรงนี้ ผลักลงไปนี่แต่มันก็จะเป็นขั้นกันอยู่นะฮะมันก็จะไม่ราบเรียบไปเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ ตัวด้านหลังเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับรางน้ำเดิมสวยเดิมหมดนะครับ แล้วก็น็อตไม่มีขยับนะครับทั้งคันเลย สีเดิมสวยหมดนะ ดูด้านหน้ากัน ปึ๊บด้านหน้า นี่เปิดห้องเครื่องมาแล้ว หาที่ค้ำฝากระโปรงไม่เจอนะฮะไม่ค่อยได้ใช้ Suzuki รถสวยๆไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะฮะนี่เดิมหมดนะครับนี่น็อตไม่มีขยับ เลขตัวถังอยู่ด้านนี้นะ ใครที่หาเลขตัวถังไม่เจออยู่ด้านนี้นะฮะ เบ้าโช้คเดิมตามอกอยู่ครบหมดเครื่องใสๆสวยๆมีระบบ ABS ด้วยนะ เบรก ABS สติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ หม้อน้ำนะหม้อน้ำสวยนะหม้อพักน้ำใสแบตเตอรี่ใหม่นะครับ นี่ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงเลยนะครับ คานเขาเนี่ยเดิมเนี่ยก็ต้องเป็นสีนี้นะตัวด้านข้างเป็นสีดำแล้วตัวนี้เป็นสีเทานะฮะจะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะเขาจะมีแยกนะก็ดูง่ายๆนะครับตรงนี้ รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเครื่องเกียร์ดีๆเลยนะ แน่นๆเดี๋ยวสตาร์ทให้ชม สตาร์ทนะครับเวลาสตาร์ทก็ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ นี่สตาร์ทละ อันนี้เปิดแอร์อยู่นะฮะ นี่เครื่องนิ่งๆเลยนะฮะ แต่เครื่องแน่นขับมันขับสนุกนะครับ เดี๋ยวไปชมการรีวิว test drive กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะครับกับเจ้าตัวนี้ Suzuki Swift นะครับผม 94 แรงม้าเป็นยังไงจาก0ถึง100 เพื่อนๆช่วยกันนับด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ ไป 40 50 โอ้โห 60 70 80 90 100 แล้ว โอเค100แล้วนะ แม่ ขึ้นเร็วนะขึ้นเร็วจริงๆนะเนี่ยแล้วก็ ขับเอยมุดเอยเนี่ยสนุกนะเนี่ยฮะ ขับสนุกจริงๆนะเจ้าตัวนี้ โอ้โห มาไวนะ 94 แรงม้า แต่ว่าด้วยตัวของเขาเนี่ย ตัวเล็กนะ ก็เลยรอบเนี่ยมาไวมากนะฮะ แรงบิดเอยอะไรเอยเนี่ย ขับสนุกเลยนะ ตัวนี้ ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ไมล์เนี่ยน้อยด้วยนะฮะ 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้เลยนะครับ เจ้าของมือเดียวเลย ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะเพื่อนๆ ลองดูนะ ถ้าสำหรับสายที่เป็นเกียร์ธรรมดาที่ชอบเกียร์ธรรมดาก็ ลองมา test กันได้นะครับ ผมว่าขับสนุกนะ มั่นใจได้เลยนะครับ ตัวนี้ น่าใช้ แล้วก็ค่อนข้างประหยัดนะครับ เครื่อง 1,200 ซีซีนี่ค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะ ไม่ต้องห่วง ในส่วนของเรื่องการ maintenance ก็แน่นอนนะฮะ มีศูนย์รับรองรับเยอะแยะมากมายนะ ตัวนี้ ไม่ต้องมานั่งลุ้นนั่งรออะไรนะฮะ เพราะว่าอะไหล่เพียบอยู่แล้วนะครับ การ maintenance ก็ไม่ได้ราคาสูงมากนะฮะ ด้วยจากเป็นรถอีโค่คาร์ ราคาอะไหล่อย่างเงี้ย แล้วก็การระบบเบรกนะระบบเบรกทำได้โอเคเลยนะฮะ เบรกในระยะกระชั้นทำได้ดีนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี แอร์แบ็กมา แอร์แบ็กคู่ให้เลยนะครับ ในส่วนของการเก็บเสียงก็ เก็บเสียงได้ดีนะครับ ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าก็ยังมีเสียงอะไรเข้ามา พอสมควรนะครับ ทั้งเสียงลมเสียงรถมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าด้วยที่เป็นรถเล็กนะฮะ การซับเสียงก็จะสู้รถใหญ่ไม่ได้นะครับ แล้วก็การเข้าโค้ง ก็ถือว่าเกาะถนนได้ดีนะฮะ การขับขี่บน ทางทั่วไป ก็ยังมีโยนมีโยกบ้างนะฮะ แต่ว่าไม่ย้วย ก็ แน่นพอสมควรนะครับ ก็ใช้งานชีวิตประจำวันได้ เพราะว่าตัวนี้เดิมหมดนะครับ รถไม่ได้เซตอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ รถ สายประหยัดนะครับ แล้วก็รถที่ใช้จ่ายกับข้าวก็ได้ ใช้ซิ่งก็ได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ Test Drive นะครับเจ้าตัวนี้ Suzuki Swift นะครับเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆชอบกันไหมถ้าชอบอย่าลืมนะครับกด Subscribe Like Share ช่องของเรานะครับเซียนรถ Channel นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีรถสวยๆมาให้ท่านได้รับชมอีกนะครับผมรถทั้งหมดเป็นรถมือ2นะครับเป็นรถบ้านนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจรีบเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีเยอะนะครับผม เรามีเฉพาะ สีเฉพาะรุ่นแต่ละคันมีทีละคันนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับเราเปิดราคากันอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทนะครับ84 งวดนะครับอันนี้ก็เงื่อนไขต่างๆมีให้มากมายเลยนะครับโปรโมชั่นอะไรอัดเต็มเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็เช็ค ทุกระบบให้เลยนะครับพร้อมด้วยสปารถรอบคันนะครับสะอาดสวยๆใสๆเกือบจะป้ายแดงนะครับเอาไปใช้กันนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับได้ทั่วประเทศนะครับ เอกสารนะครับใช้สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับสำหรับพนักงานบริษัทเนี่ยก็ใช้สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนนะครับแล้วก็ statement ย้อนหลัง6เดือนนะครับส่วน ลูกค้าที่เป็นหาบเร่แผงลอยก็ใช้หน้าร้านได้นะฮะสัญญาเช่านะครับหรือว่าบิลเงินสดบิลใบเสร็จต่างๆนะครับใช้ประกอบนะครับพร้อมด้วย statement นะฮะก็โทรมาสอบถามได้นะครับในการจัดไฟแนนซ์นะครับผมจัดให้ทั่วประเทศแล้วก็ส่งฟรี300กิโลเมตรรอบกรุงเทพแต่ถ้าเกินจากนั้นมาคุยกันนะครับเดี๋ยวก็แถมกันไปให้ได้นะครับก็โทรมาคุยกับผมที่ 0898287907 นะครับหรือ Line แอดเรา @เซียนรถ ชมรถสวยๆเพิ่มเติมได้ที่ www.zeanrod.com นะครับหรือว่ามาเป็นเพื่อนเราที่ Facebook Fanpage นะครับเซียนรถ 2012แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเราเนี่ยตั้งอยู่แถวบางนานะครับกรุงเทพนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกเข้ามาก็ ทักกันเข้ามาเดี๋ยวผมส่งรูปส่งรายละเอียดไปให้นะครับรับรองไม่ผิดหวังครับรถทุกคันสวยๆการันตีให้เลยนะครับก็ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่เสียสละเวลามารับชมคลิปของผมจนจบนะครับสวัสดีครับ